การดูแลผู้สูงอายุนะคะ ซึ่งอาจารย์แบ่งออกมาเป็นกลุ่มที่ว่าสมองไม่ได้ดีร้อยนะคะนะคะ ตั้งแต่สมองรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างจนถึงไม่รู้เรื่องเลยนะคะ กลุ่มนี้เนี่ยก็จะต้องแยกออกไปอีกสองกลุ่มอีกค่ะ ถ้าสมองไม่ดีแล้วก็ติดเตียงแล้ว อันนี้ก็ง่ายหน่อย เขาไปหาโรคเองไม่ได้ ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นจริงๆคนที่จะมาหาเขานี่แหละ ที่จะเป็นคนเอาโรคมาให้เขา ถ้าเราเป็นคนที่จะดูแลเขา เราก็ต้องระแวดระวัง ตอนนี้ผู้สูงอายุกลุ่มที่สมองดีบ้างไม่ดีบ้างแต่ยังเดินได้เนี่ยค่ะ อันนี้ปวดหัวที่สุดนะคะ ลำบากที่สุด และบางครั้งเนี่ยค่ะ เขาดูเหมือนพูดรู้เรื่อง แต่เขาไม่ค่อยรู้เรื่อง เราบอกเขาเรื่องของการระมัดระวังตัวอะไรทั้งหลายแหล่ ถ้าสมองเขาดีบ้างไม่ดีบ้างเนี่ย โอกาสที่เขาจะระมัดระวังตัวอย่างที่เราบอก มันเป็นไปเกือบไม่ได้เลย ในฝันของอาจารย์ อาจารย์ก็อยากให้ชุมชนรู้ว่าเรามีคนกลุ่มนี้อยู่ ถ้าหากว่าเข้าไปตรงไหนอย่างไร คนอื่นๆช่วยเขาระแวดระวังนะคะ ถ้าสมมติเขาเดินไปในชุมชน เขาชอบไปร้านเซเว่น เปิดเข้ามาที่เซเว่นมีการทำความสะอาดตลอดเวลา เขาไปจับอะไรที่ไหนอย่างไรนะคะ ตรงอื่นเราทำสิ่งแวดล้อมเขาให้ปลอดภัย อันนี้ก็จะช่วยเขาได้ในในแบบหนึ่ง ที่เหลือถ้าคนไข้อยากออกจริงๆ คุณอาจจะต้องลงทุนเยอะหน่อย ก็คือให้เขาเดินในละแวกที่ถ้ามีบริเวณบ้านก็ก็ยังพอไหวเนาะนะคะ แต่ว่าอย่าไปล็อกกุญแจให้เขาเห็นว่าคุณล็อกกุญแจ คุณต้องล็อกกุญแจชนิดที่มีการพรางสายตาไว้ แล้วก็ทำให้มันมีจุดสนใจที่เขาน่าสนใจนะคะ เราอาจจะมีโต๊ะมีขนมไว้ให้กินตรงนี้ เดี๋ยวอีกที่หนึ่งก็มีอีก เขาเดินจากตรงนู้นกินไป ชอบอกชอบใจ เอาเดินลุกขึ้นมา เอามาเจอตรงนี้อีก เขาก็จะเดินวนใช้เวลาอยู่ตรงนี้ได้ หรืออาจจะมีสมุดภาพให้เขาดู จะมีจุดที่เขาวางระบายสีไว้ แต่ถ้าคุณไม่มีอะไรให้เขาเลย เขาก็จะวนอยู่ตรงนี้แล้วพยายามจะหาทางออก ก็จะทุบออกอะไรออก ถ้าคนไข้จำนวนหนึ่งเขาอยากออกข้างนอกนะคะ บอกว่าอาจารย์เคยไปออกกำลังกาย ไปสวนสาธารณะเนี่ยไปได้ไหม ไปได้ค่ะนะคะ เรารู้ว่าจริงๆเชื้อโรคมากับคน เชื้อโรคอยู่กับอะไรที่เขาจับ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากเอาเขาออกไป เราก็ไปตรงที่มันเป็นสวนจริงๆ พาเขาเดิน แล้วก็พาเขาขึ้นรถกลับ เราก็พยายามหลีกเลี่ยง ไม่ไปเข้าห้องน้ำห้องส้วมตรงนั้น เขาจะได้ไม่ไปหยิบไปจับอะไร แล้วก็ไม่ไปกินข้าวตรงนั้นที่เขาจะต้องไปถอดหน้ากากออกตรงไหนอย่างไร ก็ต้องระมัดระวัง เพราะฉะนั้นออกได้ เลือกเวลา เลือกสถานที่นะคะ แล้วก็ดูบริหารจัดการสิ่งแวดล้อมให้เหมาะสม